น้ำซาวข้าวอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งแต่ให้เอาไปทำแบบนี้ หลังจากที่ล้างข้าวเสร็จให้เก็บน้ำซาวข้าว ปิดไว้ด้วยผ้าให้พอมีอากาศเข้าออก ทิ้งไว้ 3-5 วัน ก็จะมีชั้นสีขาวลอยขึ้นมาด้านบนแบบนี้ ให้ตักเอาด้านบนทิ้ง ผสมน้ำซาวข้าวกับนม ด้วยสัดส่วน 1:10 หมักทิ้งไว้ 5-7 วัน ห่างจากแสงแดด และไม่อยู่ในที่อับ แล้วเราก็จะได้น้ำสีเหลืองกับก้อนขาวๆแบบนี้ กลิ่นของมันก็จะหวานๆเปรี้ยวๆเหมือนชีส กรองเอาแต่น้ำใส่อีกขวดนึง สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้หลายปี ส่วนที่เหลือเราสามารถเอาไปทิ้งในกองปุ๋ยได้ วิธีการเอาไปใช้ง่ายๆเลยก็คือ เอาน้ำกรดแลคติกที่เราได้มาผสมกับน้ำด้วยสัดส่วน 1:1,000 กะเอาง่ายๆ อย่างช้อนนี้ก็ประมาณ 5 มิลลิลิตร ผสมกับน้ำอีก 5 ลิตร เราจะเอาไปฉีดบนใบ รดน้ำเตรียมดิน 1-2 สัปดาห์ก่อนลงปลูก หรือจะเอาไปรดกองปุ๋ยหมักเพื่อที่จะเพิ่มอัตราการย่อยสลายก็ได้ กรดแลคติกที่เราได้นี้จะเป็นตัวช่วยย่อยสลายในดิน ต่อต้านแบคทีเรียที่เป็นอันตราย และกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชอย่างเป็นธรรมชาติ นี่แหละปุ๋ยฟรีที่ทำได้ง่ายๆ ถ้าชอบสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ทำแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ